ปีนี้มาไม่เหมือนเดิมนะครับ body ใหม่สวยงามมากเลย
ครับ
ตอนนี้ธรรมดาโลกไม่จำพี่ยาเอาเครื่อง วี หก สี่ลิตร
อยากทำอะไรที่มันแปลกใหม่
ครับ
เรามาเล่นตัวนี้หนึ่งอยากได้ซีซีอยากได้ความเบาแต่ปัญหาที่ตามมาเราไม่รู้เลย
เฮ้ยบรรยากาศโควิดเหงาเหงานะครับ Souped Up ก็ครั้งสุดท้ายก็ปี สองพันสิบเก้า นะครับ สองพันยี่สิบ แล้วก็ไม่ได้จัดห่างหายประมาณปีกว่านะครับก็คิดถึงวงการ drag หลายคนก็บอกว่า Souped Up จะจัดอีกไหมตอนนี้เราก็ต้องรอดูสถานการณ์โควิดก่อนถ้าสถานการณ์โควิดมันดีขึ้นนะครับเราก็จะได้เห็น Souped Up Thailand Record สองพันยี่สิบเอ็ด แต่ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เรียกว่าทุกคนก็คิดถึงกันนะฮะเราก็คิดถึงผู้ที่ทำสถิติเร็วที่สุดแบบไม่น่าเชื่อ หกจุดหนึ่ง วินาทีครับเป็นใครไม่ได้นอกจากพี่ยาครับ สวัสดีครับพี่ยา
สวัสดีครับ
ครับ คิดถึงจึงมาหานะครับ แล้วก็จริงๆผมกับพี่ยาก็จะมีการคุยกันพี่ยามีอะไรไหมพี่ยาจะบอกว่า เดี๋ยวถ้ามี เดี๋ยวคุณพีเข้ามา
ครับ
พี่ยาจะชอบพูดแบบนี้นะครับแล้วก็มีจริงๆนะฮะก็เห็นพี่ยาโพสต์เซฟิโลโปซิกประมาณนั้น
มีได้แชมป์โปรเซกก็วิ่งอยู่
ครับ
เจ็ดจุดแปด ในใน
โอ้
record ในรถ body ครับ
ครับ ครับ
เอาแล้วครับโอ้ยออกมาตรงนี้ หกสิบฟุต หนึ่งจุดสองหนึ่งศูนย์ครับ ไม่แปดศูนย์ก็เจ็ดเก้าครับบอกเลยครับ บ้าน นั่นไง เจ็ดจุดแปดแปดศูนย์ครับไปดึงนะ
ในเครื่อง สอง เจ เนาะตอนนั้น
ตอน สอง เจ นะฮะแล้วก็ สองพันสิบเก้า คันนี้ไม่ได้แข่งแล้วก็ไปทุ่มให้กับหน้ายาวก็จนได้ หกจุดหนึ่ง
ครับ
ปีนี้มาไม่เหมือนเดิมนะครับ
ครับ
body ใหม่สวยงามมากเลย
จริงๆแล้ว โฟร์ wheel drive เนี่ยมันจะแบกน้ำหนักเรื่อง transfer กับระบบช่วงล่างค่อนข้างเยอะน่าจะเป็นร้อยโล
ครับ ครับ
ผมก็เลยไปทำ body มาชดเชยกับน้ำหนักช่วงล่างที่เราต้องการ
ก็เราต้องลด body ลงเพื่อที่จะชดเชยน้ำหนักช่วงล่างระบบขับเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นมา
ใช่ใช่ ใช่ครับ
เป็นคาร์บอนจากที่ไหน
เป็นอากานะครับ
ครับแต่ว่า point เนี่ยที่เรามาคุยเนี่ยคือเรื่องเครื่อง สอง เจ ก็ทำมาเยอะแล้ว UZ ไม่ได้ เพราะว่ามันเป็น วี แปด ครับ มันจะลงลงรุ่น Pro Six ไม่ได้ ตอนนี้ธรรมดาโลกไม่จำ พี่ยาเอาเครื่อง วี หก สี่ ลิตร บอกตรงว่าไม่ไม่ใช่เครื่อง อาร์ สามสิบห้า ด้วยนะครับเป็นเครื่องอะไรครับพี่
อืม อันนี้จะเป็นเครื่องในตระกูล
ครับ
วี คิว นะครับ
วี คิว สี่สิบ ดี อี
ครับครับมันเป็นเครื่อง
นะฮะ
เอ็น เอ อยู่แล้วโครงสร้างของเครื่องตัวนี้ก็น่าจะคล้ายๆ แซด สามห้าศูนย์ อะไรพวกนี้ครับ
ครับผมเครื่องตัวนี้เนี่ยก็จะอยู่ในนิสสันซาฟารี
ครับ ฟอนเทียเมืองนอกเป็นรถกระบะเป็นรถคันใหญ่ๆอะไรเงี้ยรถรถบรรทุกรถลากแล้วก็รถ
ครับครับ
รถกึ่งตรวจการอะไรพวกนี้ครับ
แต่เครื่องมันไม่มีเทอร์โบอ่ะพี่ แล้วทำไมพี่ยาถึงเลือกมันล่ะครับ
จริงๆแล้วเนี่ยอยากทำอะไรที่มันแปลกใหม่
ครับ
ครับแล้วก็มันท้าทายดีครับในในในการทำอะครับ
ครับ ก็ดูไบก็จะชอบเอาพวกรถซาฟารีพวกนี้นิสสันซาฟารีนะครับ ก็จะเอาเครื่องพวกนี้ไปทำใส่ twin turbo บ้าพลัง คือจะวิ่งทรายบ้างหรือไปวิ่งไล่พวกซุปเปอร์คาร์บ้างนะครับ
ถ้าไปอยู่ในรถสปอร์ตอ่ะส่วนใหญ่จะมีของแต่งสังเกตไหมอ่า Supra มีของแต่ง
แซด
อ่าแซดมีของแต่งแต่ว่าอย่างพวกนี้มันกึ่งรถบรรทุกกึ่งรถใช้งานของแต่งก็จะน้อย
อ่า ครับ
ก็คือเราอยากจะลองว่าอะไรที่ข้างในที่มันแบบที่เราดีไซน์เองได้เนี่ยมันเป็นอะไรที่ท้าทายกว่า
ครับ ครับ ที่พี่ยาบอกว่าที่พี่ยาชอบมากเลยเห็นบอกว่าเป็นเรื่องของของน้ำหนัก
ใช่เป็นเสื้ออลูมิเนียมคือโจทย์ของเราก็คือ Pro Six ก็คือต้องเป็นเครื่องหกสูบเท่านั้นจริงๆนะผมผมพูดตรงๆว่าอย่างเครื่อง
ครับ
วี หก กับเครื่อง สอง เจ เนี่ยแรงไม่หนีกันนะ
ครับ
หนึ่งเดี๋ยวนี้ถ้าเกิดว่าเป็นเครื่อง สอง เจ billet เนี่ยเราสามารถจะทำกี่ลิตรก็ได้
ครับ
สี่ลิตรก็สามารถทำได้ถ้าเป็น
คืออ๋อมันก็กลายเป็น
ใช่
custom คืออยากจะสร้างอะไรก็สร้างเลย มันจะไม่ใช่
ใช่ใช่
สองเจ เซียงกงละ
ใช่ใช่ถ้า สอง เจ เชียงกงก็ต้องถ้าแรงจริงก็ต้องยอมรับเขานะว่าโครงสร้างตรงนั้น
ครับ
ด้วยเครื่อง สามพัน ซีซีข้อเดิมอะไรเงี้ยก็ต้องยอมรับว่าคนที่ทำแรงก็คือถือว่าฝีมือพอสมควร
อ๋อ ครับ
ทีนี้เรามาเล่นตัวนี้หนึ่งอยากได้ซีซี
อ่าสี่ลิตร
สองอยากได้อ่าอยากได้อยากได้ความเบา
ครับ
แต่ปัญหาที่ตามมาเราไม่รู้เลย ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเหมือนผมทำ UZ ใหม่ๆปอกสูบอะไรเงี้ย
อ๋อ ครับ
ครับ
แสดงว่าปอกสูบมีขาย
ผมลองลองถาม
ดาดาตันไม่มีเหรอพี่
ผมถามดานตันแล้วผมถามเลยเขาบอกว่าถ้าคุณจะเอาราคาสูงมากและคุณต้องสั่งจำนวนก็เฉพาะปอกอย่างเดียวผมว่าลงทุนก็ต้องมีห้าแสนบาท
ไม่ทำ อุ้ยจะชน ปวดหัว กู
ใช่แต่แต่แต่ถ้ามีบางค่ายบางค่ายที่ยังประเทศ
กูเครียด
ดูไบหรืออะไรเงี้ยเขาอาจจะสั่งไว้อาจจะไปซื้อต่อเขาได้อาจจะราคาแบบ
อ๋อ
หนึ่งชุดอาจจะราคาถูกหน่อยแต่ของเราเนี่ย เขาบังคับให้เราเป็นวอลลุ่มและเราถึงจะได้ราคาถูก
ครับ แต่ก็ผมมองอย่างนี้นะครับว่าไม่แน่นะพี่ ถ้าเกิดมันบูมขึ้นมาเนี่ย อนาคต ถ้าพี่ยาทำเองได้เนี่ย กลับส่งกลับไปขายเมืองนอกเนี่ยก็ก็เฮฮาไปอีกแบบนะพี่
ผมมองอนาคตว่า ข้อได้เปรียบของเขาเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะ
เช่น
เสื้อปีเนียม
เดี๋ยวนะพี่เสื้อมีเนียมปกติแล้วคนจะคิดว่าเฮ้ยเสื้อมีเนียมทนบูทไหวหรอ
ใส่ สิ่งที่ทนพุทไม่ได้ก็คือปลอกสูบถูกไหมในเมื่อปลอกสูบเราก็เปลี่ยนอยู่แล้วตัดปัญหาเรื่องเสื้อปีเนียมทิ้งไปได้เลย
ครับ ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยว
ก็ Honda ก็เสื้อมีเนียมไปใส่ปลอกก็ได้เป็นพันม้าเหมือนกัน
ใช่ ใช่เพราะฉะนั้นพอเราทำปลอกแล้วไม่มีผลอะไรทำปลอกทำบล็อกการ์ดอะไรไม่มีผลอะไร
อ๋อ ครับ ครับ
สภาพแบบนี้นะ สมมติมีแคมแต่งนิดหน่อย
ครับ
นะครับเปลี่ยนก้านหน่อย อาจจะลูกเดิมหรืออาจจะเป็นลูกซิ่งแต่นี้ลูกซิ่งก็ไม่แพง
ครับ
เราสามารถใส่รถ drift ได้รถรอบได้ circuit อะไรพวกนี้รถ drag ได้
อ๋อ
สมมุติว่าใส่รถ drift ราคาประหยัดคุณไปหาลูก size standard ใส่ คุณเปลี่ยนก้านหน่อยชาร์ปเดิมข้อเดิมคุณก็วิ่ง
อ่า
drift ได้แล้ว
แต่โดยโดยสรีระและพิยาก็ค่อนเหมือนกับค่อนข้างจะเชื่อถือแล้วว่านิสสันเนี่ยเรื่องฝาสูบเรื่องอะไรเนี่ยมันค่อนข้างได้เปรียบ
จริงๆตัวผมเองนะตั้งแต่ไหนอะไรแล้วว่าการที่จะทำอะไรใช่ป่ะ
ครับ
มันต้องคิดแบบ ไม่เข้าข้างตัวเองอ่ะบางทีเอ้ยไอ้นี่ได้ก็หยิบมานี่ได้ไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมแน่ผมคิดแล้วคิดอีกไปผมจะเอาเครื่องตัวนี้มา
อ่า ครับ ครับ
เครื่องตัวนี้ไม่ต่ำกว่าสองปีนะถึงจะไม่นั่งยืนอยู่ไอ้มาตั้งอยู่ตรงนี้ได้
ครับ
มันจะมีเพื่อนดูไบนะที่เขาเล่นเครื่องพวกนี้อยู่เขาก็บอกว่าบ้านเขามีนะแบบนี้นะข้อมูลเขาทำแบบนี้แบบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็จะมี guideline ว่า
ครับ
แต่บ้านเขาจะไม่มีของแต่งอะไรเยอะนะแต่มันก็แรงนะอะไรอย่างเงี้ยครับ
เรื่องราคา วี อาร์ สามสิบแปด แต่ตอนนี้รู้สึกจะไปราคามันก็หลายแสนอยู่บางคนก็คิดว่าเฮ้ยแบบยอมยอมจ่ายครั้งแรกแพงหน่อยแต่ว่าทำง่ายกว่าไหม เดี๋ยว
เครื่องตัวนี้ผมสามารถเอาเข้ามาได้สิบตัวผมไม่ทราบว่า อาร์ สามสิบห้า จะเข้ามาได้ถึงสิบตัวอย่างที่ผมพูดไหม
ครับ
ครับ
พอพอย้ำๆได้ไหมครับว่าสิบตัวตัวละประมาณเท่าไหร่
ผมว่าเอาแพงสุดประมาณแสนหนึ่ง
ตัวละแสน
ถ้าเรามีจำนวนหรือมี volume อะไรเนี่ยผมว่า หลักหมื่นเรายังพอพอเล่นกันได้อยู่ อาร์ สามสิบห้า อาจจะ modify ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
อันนี้อาจจะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ต่างกันไม่เยอะครับ
ครับพอท้ายสุดแล้วก็
ครับ
modify เต็มทั้งทั้งตัวอยู่ดี
ใช่มาถึงโรงงานเราจะ ใช้แคมเดิมก็คงไม่ได้ใช้ลูกเดิมก็คงไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยครับมันก็ต้องเปลี่ยนเหมือนกันเห็นไหมเห็นเครื่องเก่าไหม
ครับครับ
แต่เห็นไหมเป็นลิ้นไฟฟ้าอย่างเงี้ยครับ
ครับ
มันก็ไม่มันก็
ไม่กระจอกนะ
อ่ามันก็เทคโนโลยีมันก็
ครับ
ก็ไม่ธรรมดาสำหรับเครื่องตัวนี้
การนำไปวางในรถนะครับ ความยากง่าย
สั้นมากเลยผมลองและเครื่องตัวนี้มันจะเป็น shape V วี แปด อย่าง UZ หรืออื่นนะ shape เขาจะขึ้นมาเป็น
หกสิบองศา
หกสิบองศาใช่ถ้ายัดดีๆในสองตัวต่อกันได้เลยอยู่ใน
ครับ
body อย่างเงี้ยครับ
คือคือคืออ่ะให้มาดูข้างๆให้ดูมาดูข้างๆนะครับหนึ่ง
มันสั้นมันสั้นมันสั้น
สอง สาม สอง เจ หกสูบยี่สิบหก หกสูบยาว อันนี้ เข้ากับเครื่องสามสูบเท่านั้นเอง
ผมผม plan ไว้นะมาถึงเนี่ยเนี่ยเดี๋ยวอีกไม่กี่วันผมก็ยกไป บี อาร์ ดี บางมด
นั่นแน
ให้เขาลื้อนี่อ่อกปุ๊บแล้วก็ให้เขาตีท่อสวยๆทำ ซี เอ็น ซี สวยๆมีแน่นอนมีแน่นอนครับครับแล้วก็
ใช่ดูไบอาหรับเอาแน่พี่ สวยขอให้สวยกี่ตังก็ยอม
อะไรอย่างอย่างพวกท่อพวกอะไรก็จะมีมีแบบมีหน้าแปลนจริงๆมันเป็นเรื่องดีนะ
อืม ครับดีครับ
มันเป็นเรื่องดีแล้วก็พัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งครับ
แล้วก็ คันนี้ พอไปวางปุ๊บข้างหน้าก็จะเหลือที่มหาศาลเลย
ผมกลายเป็นเอาเทอร์โบมาวางตรงนี้ <laughs> ได้เลย
อ๋อคือวางหน้าเครื่องเลย
ได้เหมือนเหมือนเหมือนพวกรถฮอนด้าอะไรอย่างเงี้ยได้เลย
อ๋อดูดตรงหน้ากันชนเลย
ได้เลยเพราะว่า
อ่าฮะ
มันกว้างเพราะว่าขับเคลื่อนสี่ล้อมันไม่สามารถจะผ่า firewall เข้าไปได้
ครับ
มันต้องให้ให้ให้ล้อมันตรง
อ๋อ ก็คือเพลาหน้ายังต้องอยู่ที่เดิมเสมอ
ใช่เพราะว่ามันเลื่อนไปไหนไม่ได้ครับมันโดนบังคับแต่อันเนี้ยสบายเลยสวยเลย
ครับ พี่ยาตั้งเป้าหมายไว้ไงครับว่าประมาณต้องกี่ม้าเวลากี่วิ
ความหวังก็คือ เจ็ดจุดห้า ถ้าเป็นไปได้ในรถในรถ
ครับ
body
อ๋อ
ครับแล้วก็ ส่วนเรื่องแรงม้าผมว่าไม่น่าจะหนี สอง เจ สักเท่าไหร่แต่จะได้เรื่องความเบา
อืม
แล้วก็แรง torque ที่มากกว่า
ครับ
อะไรแค่นั้นเองครับ
ครับผม
ผมหวังไว้ก็ประมาณ สองพัน แรงอะไรอย่างเงี้ยครับ
สองพันครับพันกว่าอยู่ไม่ได้แล้วฮะ
ครับโดยโดยประมาณประมาณนั้นแต่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างมันก็ต้อง match กันหมดนะฮะอย่างเช่นช่วงล่างการออกตัวอะไรพวกนี้สำคัญครับครับ
ครับ โอเคก็หลายคนคิดถึงคันนี้มาดูหน่อยนะครับตัวรถ
แต่ตอนนี้มันจะเป็นไฟเบอร์หมดแล้วไอ้พวกนี้ยังเดิมอยู่เพราะว่าผมไม่กล้าตัดเพราะว่าผมกลัวแบบรถมันย้วยอะไรเงี้ยอย่างพวกแพอะไรพวกนี้ก็หนัก
ครับ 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 อะไรเงี้ย ครับ
แต่ถ้าเป็นพวกขับเคลื่อนสองล้อเนี่ยไม่มีอะไรแล้วตรงนี้แป๊บวิ่งแล้วก็มี rack อันนึง
ตำแหน่งเครื่องในใจพี่ที่วางไว้ในพี่มันจะอยู่สักประมาณไหนหน้าเครื่องจะอยู่ตรงไหนดีกว่า
แถวๆนี้ครับวันนั้นผมวัดอยู่แล้วครับ
ฮะ
เนี่ยครับ
คือเดี๋ยวนะ
ครับแถวๆนี้
มันลงลงไปยืนได้เลยนะเฮ้ย
ก็ก็ห้าสิบเซนห้าสิบห้าเซนหรืออะไรจากเนี่ยถึงเนี่ยครับประมาณนี้ครับจุดได้เปรียบเสียเปรียบคนละทาง
ครับ ครับ
อันนั้นถ้าเกิด track ดี อะไรเงี้ยเราก็สู้ขับเคลื่อนสองล้อไม่ได้โดยปริยายขับสี่มันสู้ขับสองไม่ได้อยู่แล้ว
อย่างเงี้ยพูดถึงเรื่องขับสี่ขับสองเนี่ยถ้าเราย้อนไปเมื่อสัก Souped Up ตัวช่วงนั้นจะเป็นปี สองพันสี่ สองพันห้า อะไรพวกนั้นช่วงนั้นที่จะเป็นสนามที่ยังไม่มีการโค้ดขับสองกลัวขับสี่คือไม่ยอมวิ่งด้วยกันเลยอะ
ใช่ใช่ใช่
แต่ปัจจุบันมันกลับทาง
รถที่เร็วที่สุดในโลกไม่ใช่ขับสี่อะครับ
แล้วบ้านเราเออ
ก็หลายองค์ประกอบถ้า track ดีก็ขับสองก็เอาไป
ครับ
แต่ถ้าเกิด track track แบบว่าไม่ดีหรือมีฝุ่นหรือโค้ดไม่พอ
ครับ
หรือ track มีปัญหาอะไรเงี้ยก็ขับสี่ก็จะได้เปรียบ
ครับ
แต่เดี๋ยวนี้การ coat track บ้านเราค่อนข้างที่จะลงทุนเยอะ
ครับ
บางทีเนี่ยผมเคยเดินเนี่ยสองร้อยเมตรไปแล้วยังเหนียวอยู่เลย
อ่า
อย่างเงี้ยขับสองอาจจะได้เปรียบเพราะไอเนี่ยอย่างน้อยเนี่ยขับสองล้อหน้าประมาณสี่นิ้ว
อ๋อ
อันนี้ล้อหน้าแบบสิบนิ้วอะไรอย่างเงี้ยครับ
โอ้ มันก็
สิบนิ้วกับสี่นิ้วอะครับ
มัน
มันต้อง
ความฝืดผิดกันเลยนะพี่ใช่ไหม
ใช่แล้วยิ่ง track เหนียวๆนะมันก็จะเกาะล้อหน้าไปด้วย
ครับมันก็ดูดติดไปเลยอ้าวกูไม่ไปแล้วตอนนี้พี่ยาก็เลยคิดค้นระบบ
ใช่เลย
transfer ขับสี่เป็นกล่องคุมใช่ไหมฮะ
กล่องคุมให้ให้มันค่อยๆลินเพราะว่าอยู่ๆจะปล่อยปั้งเลยเนี่ยผมว่ารถจะหมุน
อ๋อ
ให้มันแบบคงคาไว้สมมติออกร้อย วิ่งห้าสิบ
อ่ะหน้าหลังห้าสิบ ห้าสิบอ่ะเป็น
อ่า
full time ก่อน
แล้วก็
เกียร์ออโต้ช่างยาแปดครับ
เหลือสักห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
แปดอยู่แล้ว แปดอยู่แล้วแปดสองเลยครับ
วิ่งไปเหลือสักสิบเปอร์เซ็นต์ก็พอตอนเข้าเส้นอะไรอย่างเงี้ย
ติ่งกระดิ่ง
ก็คือให้ล้อหน้าประคองเข้าไป
ใช่แต่มันค่อยๆลินได้โดยเป็น duty เป็นเป็นเป็น cycle ได้ครับขับยากนะแต่ว่าแต่ว่ามันมันดีอย่างที่ว่าเลี้ยวเลี้ยวซ้ายก็ต้องไปซ้ายเลี้ยวขวาไปขวาแต่ว่าถ้าขับสองเนี่ยเลี้ยวซ้ายไปขวา
อ่า ครับ โอ้มันไกว
ใช่แต่อันเนี้ยมันเลี้ยวมันก็ไปตามมือมันอาจจะดูแบบน่ากลัวแต่มันเลี้ยวไปตามมือ
ครับส่วนต่อมานะครับเป็น signature ของพี่ยาคือเรื่องเกียร์คันนี้ปกติใช้เกียร์อะไรครับ
เกียร์ที่เราสร้างเองเมื่อก่อนที่จะเห็นลูกที่มันเป็นลูกต่อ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 กัน
อ๋อ อ๋ออ๋อยาวๆหน่อย
ลักอ่าลักษณะที่เขาเรียกกันเกียร์เลนโก้แล้วก็ใช้ลมเปลี่ยนเกียร์
ครับ ครับ
แต่ตอนนี้เราก็จะพัฒนาเป็นเป็นเกียร์ออโต้ trans brake
นะครับแล้วก็พี่ยาย้ำมานิดนึงนะครับว่าเจ้าหน้ายาวที่ปีแล้วทุบสถิติไว้ หกจุดหนึ่ง
หกจุดหนึ่งครับ
ความเร็วเข้าเส้นเท่าไหร่วะสามร้อยเจ็ดสิบ
ดี ดียกล้อครับมียกล้อมียกล้อไม่ยกเหมือนกันจอยยังไงหกหก หกแล้ว
ผมแม่งแบบดูปุ๊บเฮ้ยขับไปได้ยังไงวะนะครับก็ถือว่าแบบก้าวกระโดดไปอย่างแรงนะครับคนจาก
ครับ
หกจุดหก หกจุดห้า หกจุดหนึ่ง เลยปีนี้ถ้า Souped Up ได้จัดไอ้คันนี้พี่ยาจะอัปเกรดอะไรบ้าง
เมื่อก่อนน่ะก้านอาจจะเป็นก้านจีน
ครับ
ก้านก้านอีเกิลอะไรอย่างเงี้ยครับตอนนี้ก็จะพัฒนาเรื่องความแข็งแรงของเครื่องเราจะ boost เพิ่ม
ครับอืม
เรื่องระบบท่อไอเสียท่อไอดีที่เราจะสร้างขึ้นมาใหม่อย่างเงี้ย
ครับ
ผมสร้างขึ้นมาใหม่แล้วน่าจะมีอะไรพัฒนาขึ้นมาอย่างน้อยก็ให้วิ่งเวลาเดิมให้ได้ก็พอครับ
เราก็ต้องส่งกำลังใจให้ทุกคนนะครับก็คืออยากจะให้โควิดมันซา เพราะว่ามันก็จริงๆแล้วมันก็ทำอะไรไม่ได้จริงๆนะครับก็
ครับ จริงๆน่าเป็นห่วงตอนนี้เพื่อนๆในวงการก็มี
ติดกันเยอะครับ
มีติดกันเยอะมีนั่งสารทีเด็กๆอะนะมันเลี่ยงไม่ได้ก็ต้องสู้กันไปนะจริงๆเราไม่รู้หรอกเราจะติดเมื่อไหร่แต่ละเราก็ระวังที่สุดแล้วอะใช่ไหมล่ะมันก็
ครับ ครับ เราก็ระวังที่สุดนะครับเราก็ใส่แมสนะครับล้างมือแต่ว่าท้ายสุดแล้วเราก็ต้องอยู่กับมัน
ใช่ แบบพัฒนาสู้กันไปอะครับครับ
ครับ แต่ว่าทั้งรถทั้งสุขภาพก็ต้องรักษากันหน่อยนะครับผมวันนี้ก็เรียกว่ามาเจาะรายละเอียดนะครับเจ้าเครื่อง
อืมครับ
วี หก สี่ลิตรนะครับที่พี่ยาสั่งเข้ามา
ครับ
เป็นเครื่องแรก
มาต้นแบบมามาทดลองก่อน
เป็น อ่าเป็นเครื่องแรกในเมืองไทยนะครับธรรมดาโลกไม่จำ
ครับเป็นผม
นะครับสไตล์ยาเซอร์วิสฮะแล้วก็แต่จริงๆแล้วแม้จะจบ
<laughs>
อี พี นี้แล้วแต่จริงๆ อี พี หน้าเนี่ยเราจะมีเรื่องเซอร์ไพรส์อย่างหนึ่งว่าพี่ยาไม่ได้ทำเฉพาะแค่รถ drag รถซิ่งทางเรียบอย่างเดียว
ครับ
จะมีพวกรถตระกูลตัวสูงรถยีราฟรถลุยที่ ใส่ auto modify โดยพี่ยา
ใช่ตอนนี้ circuit ก็ก็ก็ใช้แล้ว
ฮะ
จริงเร็วด้วย
circuit ใช้เกียร์ออโต้
เร็วด้วยเร็วเลยเร็วเร็วเลย
เร็วด้วย เรื่องนี้ต้องคุยกันครับเอาไว้นะครับโอเคก็
ครับ
อี พี นี้เราก็ขอขอบคุณพี่ยาก่อนนะครับที่มาให้ไขรายละเอียดกันนี้กันก็หายหายคิดถึงหายสงสัยกันแล้วนะครับ
ครับ
แต่ อี พี หน้าครับยังไม่จบติดตามครับว่าออโต้ซิ่งพี่ยาที่ บอกมานะครับ
ครับ
มี circuit ด้วย
นี่ circuit circuit น้องน้องน้องเอาไปลองใช้แล้วก็
มี circuit ด้วย อ๋อ
มันเป็นถ้าเป็น circuit นี่มันพัฒนาวงการนี่ว่าเด็กรุ่นใหม่ที่ยังขับรถไม่แบบเกียร์ธรรมดาไม่เซียนมากก็ไปร่วมสนุกได้
ครับ ครับ
ถึงแม้ไม่ได้ที่หนึ่งแต่ว่าเฮ้ยข้าก็จะอยู่ในกลุ่ม
อ่าครับผม
ได้อะไรเงี้ยเป็นเพราะว่าเป็นการพัฒนาที่ดีครับ
แล้วก็ไม่ใช่เฉพาะแข่งคือรถพวกนี้คือใช้งานได้ด้วย
ใช่ใช่ใช่
อ่า โอเคครับ ไปเจอกัน อี พี หน้าครับ